โอ้สวัสดีครับที่ทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาต่อซอยกันดีกว่าครับโดยซอยที่เราจะต่อวันนี้ครับคือนี่เลยครับเซโนเร็กซ์นะครับผมหุ่นซอยรุ่นใหม่ของฝั่ง Republic นะครับผมซึ่งซอยตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นซอยที่เท่มากๆแล้วก็เป็นหุ่นที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆด้วยครับซึ่งเดี๋ยวตัวนี้ครับต่อออกมาแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงต่อยากต่อง่ายขนาดไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเซโนเร็กซ์กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคซึ่งใบ manual นะครับจะเป็นในส่วนของต่างกับตัวอื่นเนี่ยปกติซอยนะครับจะเป็นแผ่นกระดาษแผ่นใหญ่ๆแต่นี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับกับขั้นตอนที่1นะครับโอเคใช้ทั้งหมด3ชิ้นนะครับชิ้นนี้ ชิ้นนี้โอเคเรา2ชิ้นนี้มาประกบเข้าด้วยกันก่อนนะครับในรูปแบบนี้แล้วก็ชิ้นนี้มาประกบเข้าไปด้วยกันชึบ โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ หาที่ใส่ก่อน แบบนี้ ชึบโอเค กดให้แน่นส่วนแรกก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับโอเคทีนี้ชิ้นส่วนถัดไปตึ๊ดๆเราจะมาดูในส่วนของ ส่วนนี้นะครับให้โอเค วางตรงนี้ขึ้นแล้วนำ part สีส้มตรงนี้ประกบเข้าไป แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีคลิป2อันเนอะเราต้องกดเข้าไปนะครับซึ่งค่อนข้างแน่นมากๆเลยโอเคเรียบร้อยฝั่งหนึ่งละอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะครับหันแบบนี้แล้วก็เอาคลิปกดเข้าไป เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงผมหัน โอเคหันถูกข้างแล้วกดชึบกดชึบโอเคเรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับแล้วก็นำแป๊บนึงผมเปิดหน้าก่อน นำ part นี้มานะครับ part นี้เราจะนำส่วนสีส้มตรงนี้ที่เป็นส่วนตัวใจหมุนขานะครับใส่เข้าไป แบบนี้แล้วก็นำ part นี้ให้ part เปิดปิดสวิตช์ใส่เข้าไปนะครับจากนั้นนำ part นี้ใส่เข้าไปได้เลยชึบ แบบนี้กดให้แน่นทั้งสองฝั่ง นะครับ กดให้แน่นโอเคเท่านี้ในส่วนของตัว body ซอยก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวสิผมลืมไปชิ้นหนึ่งต้องใส่อันนี้เข้าไปด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวขอแกะแป๊บหนึ่งนะครับแกะไม่ยากมาก โอเคแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ ใส่ใหม่โอเคผมต้องใส่อะไรอีกไหมไม่ต้องละ โอเค กดเข้าไปใหม่สิ ชุบ ชุบชุบโอเคเรียบร้อยนะครับแก้ไขเรียบร้อยแล้วทีนี้ถัดไปนำ part นี้เป็น part หางมาใส่เข้าไป ชุบแล้วก็ part ตรงนี้ที่เป็นส่วนหน้าอกตรงนี้ใส่เข้าไป ชุบโอเค เท่านี้ส่วน body เราวางพักไว้ก่อนนะถัดไปชุบโอเคถัดไปจะเป็นเริ่มของการติดเกราะนะครับเกราะให้ใช้2ส่วนเลยคือส่วนนี้ก่อน ฝั่งนี้ใส่เข้าไป แบบนี้โดยจะนำ part สีเทาตรงนี้ใส่เข้าไปในรูอย่างนี้เหรอ โอเคถูกต้องนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเรากด มันเหมือนไม่ได้ เหมือนไม่มีตัวล็อกเลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรผมคิดว่าเดี๋ยวคงมีอะไรมาล็อกเลยเนอะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปเหมือนกันอีกฝั่งหนึ่ง ชุบ โอเคเรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่ง แบบนี้โอเคทีนี้ถัดไปจะเป็นส่วนขาละส่วนขาเราจะนำ part นี้ครับเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีรูอยู่นะเรานำขาเข้าไปติดแบบนี้เลย ชึบกดเข้าไปแบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งนี่จะต่างกับซอยตัวเพราะเซโนเร็กซ์นี้ผมบอกไปว่ามันมีท่า Xeno Evolution ที่แปลงร่างเนอะทำให้ขาเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับโอเคแบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรานำขาตรงนี้ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมตรงสีส้ม แล้วก็นำจุกอันนี้ออกมา 3 จุกนะครับ เราจะนำจุกตรงนี้มาล็อกขาลงไป 1 2 แล้วก็ 3 แบบนี้นะครับเรียบร้อยแล้ว อีกฝั่งหนึ่งหันกลับมาใส่เหมือนกันนะครับ แบบนี้แล้วก็ จุก 3 จุกชุบ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ใส่แบบนี้โอเค ทีนี้เซโนเร็กซ์ของเราเนี่ยขาเสร็จสมบูรณ์แล้วเนอะวางไว้ก่อน ถัดไปผมเปิดหน้าต่อไปก่อนโอเค ถัดไปเราจะมาใส่เกราะกันดีกว่านะครับ เกราะขาละ เอานี้ออกขึ้นมาวางก่อน ใช้ part นี้นะครับ หันแบบนี้ให้หัน part ที่จะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่เหมือนกับยื่นออกมาตรงนี้เนาะ ใส่ไปแบบนี้นะครับที่เป็นเหมือนกับ part ที่เข่านะ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ ชุบ แบบนี้แล้วก็กดเข้าไปโอเค ส่วนขา จากนั้นต่อไปครับ เราจะติดเกราะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเอา part สี ขาวออกมาก่อน ผมจะได้ไม่ต้องหยิบอีกรอบหนึ่งชุบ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  อันนี้ใช้ทั้งหมด4 part เนอะวางไว้แบบนี้ แล้วก็ หันฝั่งนี้มานะครับ เกราะขาเนี่ยเราใส่เข้าแบบนี้ รูหนึ่งตรงสีดำอีกรูหนึ่งเห็นไหมมันจะเป็นเชื่อมกันแบบนี้นะครับ แล้วก็นำ part สีขาวใส่ล็อกเข้าไป โอเค เรียบร้อย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ใส่เข้าไปเหมือนกัน กดอันนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มันตรงรูให้มันตรงร่อง ก็ค่อยๆใส่เข้าไป แบบนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกบแบบนี้ โอเคนี่ส่วนขาเรียบร้อยให้ถัดไปส่วนแขน ส่วนแขนเนี่ยไม่ยากนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมขอ เทจอยสีขาวออกมาให้หมดเลยแล้วกันโอเคจะได้ง่ายๆหน่อยเนอะ โอเคทีนี้ถัดไปส่วนแขนเนี่ยครับ ก็ ใส่เข้าแบบนี้ แล้วก็ล็อกเข้าไป ซึ่งส่วนแขนเราจะขยับอิสระนะครับ จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวมอเตอร์ข้างในแต่อย่างใด แต่ขาเนี่ยขยับไม่ได้นะครับ อย่าไปฝืนเลยเดี๋ยวมอเตอร์มันพังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าแบบนี้ ชึบชึบทั้งสองฝั่ง โอเค เรียบร้อย ทีนี้ถัดไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าก่อน ต่อไปเราจะมาต่อหัวกันครับ ส่วนหัวจะใช้ โอเค ก่อนอื่น part นี้นะครับ แล้วก็ part ปากใส่เข้าไป โดยเราจะให้ส่วนที่เป็นฟันเนี่ยกัดลงไปแบบนี้ แล้วก็นำ part นี้ประกบต่อเข้าไป ครับ ชึบมาเป็นตัวที่นั่งคนขับเนอะ แล้วก็นำ part ในส่วนของ part สีส้มตรงนี้ที่เป็น part ที่ปิดห้องคนขับเนี่ยวางลงไปก่อนนะครับ แล้วนำ part นี้ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะเพราะมันใช้หลายชั้น อันผมจะค่อยๆใส่เข้าไปช้าๆนะครับ ไม่ก็ 2อันนี้ก่อนแล้วกัน ชึบ โอเค พอวางแบบนี้ โอเค พอได้ที่ปุ๊บ เราจะนำ part สีส้มตรงนี้มาใส่เข้าไปเนะ แล้วก็ค่อยๆกดให้มันแน่นๆ โอเค ยกอันนี้ขึ้น กด โอเคทุกอย่างแน่นเรียบร้อยแล้วก็จะนำ part จมูกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กดปิดตรงนี้ลงมาเท่านี้หัวเซโนเร็กก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับโอเคจากนั้นมาประกอบชิ้นส่วนสุดท้ายกันดีกว่าต่อไปเอาเป็นหางก่อนละกันส่วนหางครับ เราต้องนำ2 part นี้ใส่เข้าประกบเข้าด้วยกันชึบ ให้มันเป็นหางนะแล้วก็ ใส่เข้ามาที่ตรงนี้ จากนั้น part นี้ครับ เอาสีขาวปิดข้างบน ข้างล่าง แล้วก็วางลงไป ที่หางแล้วก็ประกบชึบ จากนั้นต่อไป part นี้ครับ part ข้างหลังเนี่ย เราจะนำเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งว่าใส่ยังไงนะ โอเคเราจะหันมาแบบนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้จะต่างกับซอยที่ผมเคยต่อมาเนี่ยเพราะว่าอย่างบีสไลเกอร์หรืออย่างตัวเจโนสปิโนนะครับเราจะต่อโครงก่อนแล้วค่อยต่อเกราะแต่นี่มันกับต่อเกราะโครงไปพร้อมๆกันเลยเนอะสุดท้ายก็นำหัวใส่เข้าไปแบบนี้นะครับชึบ เท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเซโนเร็กซ์นะครับผมซึ่งออกมาเรียบร้อยครับเป็นซอยไดโนเสาร์สีน้ำเงินนะครับของฝั่งรีพับลิกันซึ่งบอกเลยครับว่าตัวนี้เท่มากๆนะครับและลูกเล่นเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะครับผมเพราะตัวนี้ครับยังสามารถแปลงร่างยังสามารถติดตั้งอาวุธเข้าไปได้อีกนะครับผมดังนั้นครับเรื่องของความสามารถเรื่องของพลังเรื่องของท่าไมเซโนเร็กซ์เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้ดูกันในวิดีโอถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นในวิดีโอประจำวันนี้ครับก็มีเท่าเลยใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย